คออักเสบลากยาวเป็นสิบ ปี คอสกปรกแค่ไหน ฉันรักษา Strep Throat มา สิบสี่ ปีแล้ว ฉันเห็นคออักเสบมา สี่ห้า ปีแล้ว สาเหตุของโรคหลอดเลือดอักเสบนั้นง่ายมากดูที่นี่ ต่อมเมือกหลั่งเมือกอย่างต่อเนื่อง สิ่งสกปรกสะสมและติดอยู่ตรงนี้ ไอหรือกลืนไม่ได้ ตามมาด้วยอาการคอแห้งคันคอเจ็บคอไอแห้งๆ ด้วยวิธีง่ายๆไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ทำงาน วิธีที่ดีในการรักษาตัวเองที่บ้าน พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีอาการอักเสบเฉียบพลันและเรื้อรัง การออกแบบสเปรย์ฉีดปาก ฉีดพ่นเพียง สิบ วินาทีลำคอจะเย็นสดชื่น การแทรกซึมและการดูดซึมของโพลิเมอร์อย่างรวดเร็ว ปรับปรุงข้ออักเสบปี ตอนนี้โรงงานขายตรงโดยไม่มีพ่อค้าคนกลางเพื่อรับส่วนต่าง สินค้าที่สั่งจากผม คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอะไร หากใช้ไม่ได้คุณสามารถส่งคืนได้ เพียงซื้อด้วยความคิดที่จะคืนผลิตภัณฑ์และลองที่บ้าน เจ็ดวันโดยไม่มีเหตุผลที่จะกลับมา